เทวดาให้โชคเลขโผล่บนฟ้า หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวอิ่มผู้กลางกับพี่เป้นะคะ วันนี้พี่เป้มีตัวเลขสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ เทวดาให้โชคเลขโผล่บนฟ้านะคะหู เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างชัดมากนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ เมื่อมีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งนะคะ ได้เดินเล่นอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็ได้แหงนขึ้นไปบนฟ้าเฮ้ยเป็นตัวเลขที่ชัดมาก ทุกคนเห็นไหมคะ แล้วเขาก็หยิบ โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปนะคะ แล้วก็โพสต์ลง TikTok ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างชัดมาก ทุกคนเห็นเป็นเลขไหนคะ ทุกคนเห็นเป็นเลขไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะคะ ซึ่งเราเข้าไปดูคอมเมนต์ชาวเน็ตกันนะคะว่าเขาเห็นเป็นตัวไหน แต่ที่พี่เป้เห็นก็เป็น เจ็ดห้า หรือ เก้าห้า นะคะ อาจจะกลับไปกลับมา บางคนเห็นเป็น เก้าห้า บางคนเห็นเป็น ห้าเจ็ด บางคนเห็น สาม ตัวเลย ศูนย์ห้าเจ็ด นะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ไม่แน่นะคะ เลขตัวนี้ค่อนข้างสวยงามและชัดเจนมาก นานๆจะเห็นแบบนี้ทีนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ